สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขสุขคนนะครับนี่อีกหนึ่งหลักฐานนะครับที่ทางฝั่งลาวนะครับผมได้จุด พลุนะครับหรือเป็นปืนไฟนะครับพี่น้องทางฝั่งลาวพี่น้องนะครับผม พิสูจน์กันจริงนะครับว่าของจริงหรือของปลอมนะครับชมในคลิปนี้เลยพี่น้องเด้อ
ค่อยๆลากลงไปมันก็เอ้ยบอกเลยทิศ
เฮ้ยเอาแท้วะนั่นเดี๋ยว
บังนี่แหละดังแท้
ชิบหาย เอา ปะได้ปะไม่ได้ ไอ้เหี้ย
ตัดภาพมาฝั่งไทยพี่น้องนะครับผมก็จะเหมือนบั้งไฟพญานาคขึ้นตามทางฝั่งลาวนะครับผมแต่คนไทยก็ดูว่าเป็นกระเจ้าก็จุดนะครับ
เริ่มมาตรงเริ่มใกล้เข้ามา
เป็นปะครับผมทั้งฝั่งลาวก็จะได้ยินเสียงพลุนะครับเสียงระเบิดนะครับคล้ายๆการยิงปืนนะครับผมลำแสงขึ้นจากฝั่งลาวนะครับผมพี่น้องนะครับลองพิสูจน์เบิ่งนะครับว่าเป็นของจริงหรือของปลอมนะครับผมแต่คนไทยก็รู้สึกว่า หลายสิบปีแล้วว่า เห็นภาพบั้งไฟพญานาคนะครับความเชื่อนะครับอันต้องพิสูจน์อีกเทีนึงนะครับผม
ได้ยินปะ ได้ยินเสียงปะ
ขอบคุณคลิปดีๆครับผมทาง TikTok นะครับส่งใหม่มาเผยแพร่ความเป็นจริงนะครับผมขอบคุณพี่น้องนะครับที่ช่วยติดตามในช่อง YouTube สาวน้อย on Tour ขอบคุณหลายๆครับ
สวยมากภาพ